คือ Subaru เนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นรถที่ผมรู้สึกว่ามันคำว่ามันเหมือนเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งของของผู้ชายด้วย อันนี้ส่วนตัวผมนะ มันมีอะไรให้ให้เราได้แบบ ตื่นเต้นกับมันนะ คือผมเจอเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยใช้ XV รุ่นรุ่นที่แล้วนะครับ ก็เชียร์ เชียร์มาเชียร์มาอะไรเงี้ยแล้วพอดีในจังหวะที่ผมต้องเปลี่ยนรถพอดีในช่วงเนี้ย ก็โทรหาเขา เขาก็บอกว่าตอบคำสั้นๆคำเดียวเลย ไม่อธิบาย ลองเลยคำนั้นเลยผมก็เอ๊ะมาลองดู ก็เจอน้องน้องแม็กครับ ก็คุยกันอัธยาศัยถูกถูกถูกใจ คุยกันรู้เรื่องดีก็ จบง่ายๆครับ ได้ลองครับได้ลองได้ลองก็หลายหลายแบรนด์ครับ ไซส์ของมันจะจะเล็กกว่ารถที่ผมใช้อยู่ จริงๆผมชอบไซส์นี้พอดี เป็นคนชอบรถเล็กอยู่แล้ว ที่ใช้อยู่มันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่เกินไป นะครับ แล้วก็เรื่องของสมรรถภาพในการใช้ใช้งานนี่คุยกันตรงนี้ก่อนก็คือว่ามันเป็นขับขับสี่ตลอดเวลา full time ใช่ไหมครับ แล้วก็พอเราขับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้รู้สึกว่ามัน รถมันก็จะ มีแรงกำลังส่งนิ่งดี หรือแบบว่าทางโค้งมากๆเงี้ย มันก็ในตัวรถก็ตอบตอบโจทย์ได้ถึงความปลอดภัย ที่ได้สัมผัสได้ในการขับนะครับ ฟังก์ชันไอ้ฟังก์ชัน X X Mode ใช่ไหมพอดีผมไม่ได้ใช้เอง ผมเป็นคนนั่งวันนั้นก็นั่งไปเขื่อนแก่งกระจานกันนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ต้องลงไปขึ้นเรือ มันก็จะชันมาก แฟนเขาก็เป็นคนขับลงไป แล้วพอดีมันมีหินอยู่ข้างหน้าเยอะ ก็ตัดสินใจไม่ไม่ไปจะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ก็ผมเกิดกด X Mode เลยปุ๊บตอนแรกเขาบอกว่าเร่งไม่เอ้ยเร่งไม่ได้นะมันชันอะไรเงี้ย แต่พอกด X Mode ปุ๊บรถมันปรับในการใช้งานกับทางนั้นนะได้อย่างดีเลยฮะมันไปของมันได้เรื่อยๆ ทั้งทางขึ้นและทางลงเยี่ยมมากเลยครับ X Mode เขาก็ค่อนข้างแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวนี้ด้วยเดี๋ยวเสริมหน่อยตัว Paddle Shift อันนี้ผมขับเองส่วนใหญ่ก็จะจะใช้ได้ใช้ ก็ซูรุออกออกแบบมาได้แบบว่าค่อนข้าง smooth นะใช้งานได้ได้ง่ายง่ายง่ายมากคือแบบคนที่ไม่เคยขับ Paddle Shift เองเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย เพราะมันมีระบบที่คอยควบคุมและป้องกันตัวเกียร์อยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานได้แบบฉับไวเลย เช่นเร่งแซงก็คลิกคลิก down ลงมาได้เลย Subaru XV เนี่ยมัน match กับผมในช่วงนี้จริงๆ อันนี้ผมก็ต้องเรียนอย่างหนึ่งเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับเป็นเนื้อคู่ก็ได้ ผมใช้คำนี้นะ soulmate เพราะว่าบางทีเราไปดูรถแต่ละคันเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันจะ con connect กับกับเรา และซูรุมันมันใช่มันมันใช่ ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกอิงกลับไปว่ามันเป็นของของของเล่นของผู้ชายอะแต่มันมีคุณภาพนะครับ ของเล่นชั้นดีทำให้เรารู้สึกว่าอะไรมันมันง่ายอะที่จะเลือกจะเลือกมัน ผมเองจริงๆแทบจะ feeling ในการลองลองขับเนี่ยก็ยังเป็นอันดับถัดไปนะแต่มันเหมือนกับว่าผมรู้สึกว่ามันได้ อะไรบางอย่าง ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแล้วมันชอบ อืมไลฟ์สไตล์ผมในชีวิตประจำวันนะครับ ตอนเช้าก็ผมก็จะไปส่งแฟนที่ทำงานครับ ก็แฟนก็จะแต่งหน้าในรถด้วย <laughs> ก็ใช้ชีวิตแบบครอบครัวปกตินะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็ไปไปทำงานก็จะไปทำงานด้านกีฬา ผมก็จะมีกีตาร์ด้วย จะพกเอ้ยจะติดรถอยู่แล้ว เพราะบางทีนั่งทานกาแฟก็เล่นกีตาร์ด้วย ส่วนด้านการเก็บสัมภาระด้านด้านหลังเนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้เพียงพอสำหรับผมนะครับ เพียงพอแล้ว แล้วก็ก็ match ดีกับกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะครับ ค่านิยมใหม่ของ Subaru ใช่ไหมที่พอดีผมอ่านเจอ ให้ลูกค้าใช้รถได้สนุก และให้ลูกค้ามีความสบายใจในการใช้รถ อันนี้ผมอ่านเจอพอดี ผมผมก็รู้สึกว่าค่าค่านิยามนี้นี่อุ่นใจในการที่จะใช้รถ Subaru มากขึ้นนะครับ